สวัสดีครับ วันนี้แจ็คจะมาทำกระดูกอ่อนคั่วสมุนไพรสูตรนี้ทำง่ายทำไวรสชาติอร่อยครับ รับรองว่าแซ่บได้ใจจริงๆ เริ่มทำกันได้เลยครับ ขั้นตอนแรกให้เราเตรียมตะไคร้มา4ต้นครับ ซอยรอไว้ก่อนเลยนะ หอมแดง8หัวครับ อันนี้ก็นำมาซอยรอไว้ก่อน ใบมะกรูดครับ แจ็คใช้ประมาณ6ใบ ให้เราม้วนแล้วก็ซอยได้เลยนะครับ ทีนี้ก็มาหั่นกระดูกอ่อนนะครับ แจ็คใช้ครึ่งกิโลกรัม เป็นกระดูกอ่อนหมู หั่นก็ไม่ต้องหนามากนะครับ ประมาณนี้ก็พอ ทีนี้ก็เตรียมครกมาครับ ใส่กระเทียมไทยลงไป2ช้อนโต๊ะ พริกแห้งเม็ดเล็กครับ15เม็ด โขลกได้เลยครับ โขลกไม่ต้องละเอียดมากนะครับ แค่นี้ก็พอ ก็ให้เราตั้งกระทะนะครับ ใช้ไฟกลาง ใส่น้ำมันพืชครับ ประมาณ3ช้อนโต๊ะนะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่พริกกระเทียมที่เราโขลกไว้ลงไปครับ พอพริกกระเทียมมีกลิ่นหอมใส่หมูลงไปครับ กระดูกหมูอ่อนที่เราหั่นไว้นะ คั่วให้เข้ากันครับ พอหมูสุกขาวแบบนี้นะครับ ปรุงรสได้เลย ซอสหอยนางรมครับ2ช้อนโต๊ะ น้ำปลา1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายครับ1ช้อนชา ผงปรุงรส1ช้อนชา ผงชูรสครับใส่เล็กน้อย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันครับ ตอนนี้ก็เข้ากันดีแล้วนะครับ หมูก็สุกแล้ว ทีนี้ใส่เครื่องสมุนไพรลงไปได้เลย ที่เราซอยเตรียมรอไว้นะ พริกขี้หนูครับ อันนี้ตามชอบนะ คลุกเคล้าให้เข้ากันครับ หอมมาก นี่ครับ กระดูกอ่อนคั่วสมุนไพร คั่วให้เข้ากันแบบนี้เลย พอโดนความร้อนทั่วถึงก็พอแล้วครับ ปิดแก๊สได้เลย นี่ โอ้โห น่าทานมาก ไปครับ ร้อนๆเลยครับ คั่วแห้งๆ ชิมดูครับ นี่กระดูกอ่อนเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะ สวยๆเลย สมุนไพรแน่นๆ ไป ครบเครื่อง รสชาติอร่อยมากๆเลยครับ อย่างที่บอกครบเครื่อง เผ็ดกำลังดี หอมกลิ่นสมุนไพร เนื้อหมูเนี่ยนุ่ม กระดูกกรอบ อร่อยครับ ทางบ้านลองไปทำตามกันดูนะครับ วันนี้แจ็คต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ